โจทย์ข้อนี้มาถึงบอกจงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ชุดนี้ และก็มีเงื่อนไขมาให้ชุดนี้ นะครับ โดยสมการของมันเนี่ยมันมาแบบผสมผสมกันเลย ผสมกันแบบรูปแบบนี้เลย มีทั้ง x ทั้ง y เกี่ยวโยงกันไปหมดนะครับ ถ้างั้น อันดับแรกฟังเลยนะ ถ้าพี่ต้องการหาโดเมน ต้องการหาโดเมนนะครับ สัญลักษณ์คือตัวนี้นะ พี่ให้เป็น D แล้วก็มี R อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ D มันก็คือโดเมน ส่วน R ก็คือ relation ก็คือความสัมพันธ์ หรือบางคนจะเขียน D เฉยๆ บางครั้งก็เข้าใจนะครับว่าหาโดเมน แต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบบอกเป็นโดเมนของความสัมพันธ์นะครับ โดเมนก็คือตัวที่มันเป็นสมาชิกคู่อันดับ แต่ต้องเป็นตัวแรกหรือตัวตั้งต้น ปกติคู่อันดับจะมีตัวแรกและมีตัวหลังมาคู่ก็คือโดเมนคือตัวแรก นะครับ ทีนี้คือต้องเก็บให้หมด ต้องเอาให้หมด อ้าว ถ้างั้นเริ่มเลยนะ วิธีการทำอันดับแรกนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราต้องหาโดเมน ให้จัดตัวเงื่อนไขหรือสมการที่กำหนดให้เนี่ย ให้อยู่ในรูปนี้ให้ได้ คือ y เท่ากับฟังก์ชันที่ติด x อย่างเดียว ย้ำนะ ฟังดีๆนะ y เท่ากับฟังก์ชันที่มันมีตัว x ติดไว้ ก็คือพยายามดึง y ออกมาอยู่โดดๆให้ได้อะฝั่งหนึ่งของมัน ตัวเดียวของมัน และอีกฝั่งหนึ่งอะ ติดอยู่ในรูปของ x ทั้งหมด อย่ามี y ไปผสม ถ้างั้นอันดับแรกเลยสิ่งที่พี่ต้องทำนะครับ คือพี่ก็ต้องมาดูสมการมัน สมการของมันมาว่าไง 4 xy ลบ 3x บวก 5y ลบ 1 เท่ากับ 0 แล้วพี่ก็คอยเล็งว่าเอ๊ะมันมี y จับคู่กันอยู่นี่นา ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ทำก่อนอันดับแรกคือพี่เอา 4xy บวก 5y ก็คือตัวนี้ก่อนนะ คู่นี้นะ เอาคู่นี้ก่อนนะ คู่นี้กับคู่นี้นะครับ แล้วย้ายไอ้2ตัวเนี้ย นี่ไอ้2ตัวเนี้ย ไอ้ลบ3เนี่ยกับลบ1เนี่ยโยนไปฝั่งเลย โยนสมการไปอีกฝั่งเลย ก็จะกลายเป็น 3x ย้ายไปก็จะกลายเป็นบวก1โอเคไหมครับ ย้ายแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะ ย้ายเพราะอะไร เพราะมันไม่มี y มาเกี่ยว มันมีแต่ x ถ้างั้นฝั่งที่ยังมี y ติดอยู่ มันมี y ตัวร่วมไง ดึง y ไว้ข้างนอกดีครับ ถ้างั้นพี่ก็ดึง y ข้างนอก ถ้างั้นในวงเล็บก็จะกลายเป็น 4x บวกใคร บวก 5 สมการอีกฝั่งก็เหมือนเดิมครับ 3x บวก 1แล้วที่พี่ทำคือ เห็นเลยว่าชัดเจนเลยว่ามันจะมี 4x บวก 5 เนี่ย ติดกับ x อย่างเดียว ไม่มี y แล้ว โยนมันมาอีกฝั่งหนึ่งย้ายจากคูณมาหาร ถ้างั้นตอนนี้นะครับ หน้าตาความสัมพันธ์ของพี่จากสมการมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ 3x บวก 1 หารด้วยใคร 4x บวก 5 นี่เลย หน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้แล้ว แล้วพอได้หน้าตาแบบนี้เรียบร้อย <coughs> ปุ๊บ มันจะตรงพอดีเป๊ะกับสิ่งที่เขาต้องการแล้ว แต่ทีนี้ฟังดีๆนะ โดเมนเนี่ยในความสัมพันธ์ถ้าเป็นเชิงกราฟเนี่ยคือ x เพราะพูดง่ายๆมันคือตัวแปรต้น มันคือสิ่งที่เป็นตัวสิ่งที่ทำให้เริ่มต้น และผลลัพธ์ของมันคือ y ก็คือ range ของมันนั่นเอง ถ้างั้นจากสมการตัวนี้ถ้าเราคิดในเรื่องของระบบจำนวนจริง แล้วระบบจำนวนจริงเนี่ยเราเคยเรียนกันมาแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราต้องเรียนผ่านมาแล้วในระบบจำนวนจริง ไม่งั้นเรามาขึ้นเรื่องนี้ลอยๆเลยไม่ได้ ถ้างั้นพี่ถามก่อน ถ้าเป็นระบบจำนวนจริงจริงๆเนี่ย เราสนใจโดเมนคือ x คือ x นะ ถ้างั้นถ้าพี่สนใจที่ x เนี่ย x ตัวบนเนี่ยพี่พูดตรงๆนะ มันเป็นเลขอะไรก็ได้ครับ ในระบบจำนวนจริงอ่ะ คือมันเป็นเลขอะไรก็ได้ และไอ้เลขชุดเนี้ยมันทำให้ได้คำตอบหมด หนูจะเป็นทศนิยม เป็นเศษส่วน เป็นจำนวนนับ หรือจะเป็นติดลบติดบวก ข้างบนหนูคิดเลขได้หมด แต่มีปัญหาอยู่ตัวเดียวคือเลข x ตัวล่างเนี่ย มันจะมีกรณีหนึ่งในทางคณิตศาสตร์ ถ้าเรารู้จักระบบจำนวนจริงคือ ข้างล่างตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ เพราะถ้าเป็นศูนย์เมื่อไหร่หนูคิดเลขข้อนี้ไม่ได้ ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่จะมาโฟกัสเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัส x ทุกตัว เขาโฟกัสเฉพาะตัวที่เป็นมีปัญหา แล้วทำให้มันคิดเลขไม่ได้ ถ้างั้นตอนนี้พี่จะมาโฟกัสจุดนี้จุดเดียวครับ คือ x ตัวนี้ตัวเดียว ถ้างั้นไอ้ x ตัวนี้ของพี่เนี่ย มันต้องเป็นเลขได้ทุกเลข ยกเว้นอยู่ตัวเดียว ยกเว้นตัวเดียวครับ คือใครครับ ติดลบ5ส่วน4เพราะถ้า x ของพี่เป็นลบ5ส่วน4ใส่เข้าไปในนี้เกิดอะไรขึ้น ข้างล่างมันจะลบกันเป็น0พอดี แต่ลบ5ส่วน4ไปใส่ข้างบนนะคิดเลขได้ แต่ข้างล่างมันคิดไม่ได้ ถ้างั้นคือเอาง่ายๆคือ x ของพี่ห้ามเป็นเลขตัวนี้ตัวเดียว บนโลกเนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้ ห้ามเป็นตัวนี้ตัวเดียว ไม่งั้นสมการนี้หนูคิดเลขไม่ออก ถ้างั้นจบแล้วครับ ตอนนี้โดเมนของหนูเนี่ยคือเลขที่มากมายก่ายกอง เป็นเลขทุกเลขบนโลกได้หมด ยกเว้นเลขตัวเดียวคือเลขนี้ ถ้างั้นคำตอบถ้าจะมาเขียนในทำนองของระบบจำนวนจริง โดเมนที่พี่ได้ มันจะกลายเป็นหน้าตาตัวนี้ โดเมนของพี่คือจำนวนจริงทุกเลข ยกเว้นตัวเดียวคือ ติดลบ5ส่วน4เนี่ย ห้ามเป็น โอเคไหมครับ สัญลักษณ์ในทางคณิตศาสตร์ตัวนี้คือโดเมนของพี่คือได้จำนวนจริงทุกตัว ยกเว้นก็คือลบ5ส่วน4ถ้างั้นคำตอบโดเมนพี่ได้มาละ1โอเคนะครับ1แล้วนะ ยังไม่หมดครับ ข้อนี้มันยังไม่จบ มันยังไม่สิ้น เพราะมันหา range ด้วย range คืออะไรคือ เลขถ้าหนูนึกเลขอะไรบนหัวก็ได้แต่ขอห้ามติดลบ5ส่วน4ใส่เข้าไปในสมการนี้ที่ x แล้วหนูต้องได้คำตอบเป็น y นั่นแหละปัญหาต้องหาด้วยถ้างั้นถ้าหนูต้องหา range นะครับสัญลักษณ์ก็จะใช้เป็น r เป็น r นะแล้วก็มีความสัมพันธ์เป็น r ตัวย่อยๆนะครับ จำไว้เลยนะถ้าหนูจะหาตัวนี้มันก็แค่สลับกับไอ้ชุดนี้ที่หนูทำไปตะเกียเนี่ยสลับกันเอาถามหน่อยตะเกียหนูจัดให้เหลือ y ใช่ไหมตอนนี้หนูจัดให้เหลือใคร นี่ไง จัดให้เหลือ x จัดให้เหลือ x แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือติดฟังก์ชันเป็น y บ้าง สลับกันสลับกันบ้างแหละสลับกันบ้างแหละ โอเคนะถ้างั้นตอนนี้สมการทุกอย่างเหมือนเดิม สมการตัวเดิมเลยเนี่ยสมการตัวนี้เลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนใครบ้าง เปลี่ยนเอาตัว x ที่อยู่บ้างแหละถ้างั้นตอนนี้พี่จัดฝั่งนี้นะ 4xy นะครับลบ 3x ส่วนไอ้2ตัวเนี้ย พี่ขอโยนไปอีกฝั่งเลยถ้างั้นมันก็จะกลายเป็นลบ 5y บวก1โอเคนะ เป้าหมายของพี่ keyword คือฝั่งหนึ่งตัดให้เหลือ x ตัวเดียวอะเอาง่ายๆถ้าได้ x ตัวเดียวยิ่งดีเลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งยังติดฟังก์ชันได้ติดบวกติดลบติดคูณติดหารกันได้แต่ต้องติดเฉพาะ y ห้ามมี x มารวมเพราะ x ต้องโยนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะถ้างั้นตอนนี้คนที่ซ้ำคือ x แหละ ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ได้นะครับพี่ดึง x ไว้ข้างนอกแล้วพี่ก็จะกลายเป็น 4y ลบ3เห็นไหม แล้วพี่ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเอาไปหารถ้างั้นตอนนี้ถ้าพี่จัดให้เหลือ x ตัวเดียวมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆตะกี้ ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคไหม <coughs> หน้าตาแบบนี้นะครับออกมาแบบนี้ออกมาแบบนี้บ้างแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ตะกี้พี่คิดเลขคือพี่หา x ที่เป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้พี่หา y ที่เป็นไปไม่ได้บ้าง เพราะพี่ต้องการหา range ไง คือ x ของพี่อ่ะมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์กันอ่ะถ้าพี่เอา y ย้อนกลับไปหา x มันก็ต้องได้คำตอบเหมือนกันใช่ไหมเพราะมันมาจากความสัมพันธ์เดียวกันมาจากสมการเดียวกันแต่ตอนนี้สิ่งที่พี่กำลังมองพี่ไม่ได้มองว่าเป็นเลขอะไรได้บ้างแต่สนใจอย่างเดียวว่ามันเป็นอะไรไม่ได้ ตัวบนนะไม่ได้ซีเรียสแต่ซีเรียส y ตัวล่าง ถ้างั้น y ตัวล่างของหนูเนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ย y ห้ามเป็นอะไรครับ y ห้ามเป็นเลขตัวเดียวบนโลกคือ3ส่วน4เท่านั้นเพราะถ้าเป็น3ส่วน4ใส่เข้าไปข้างล่างปุ๊บ0ทันทีแล้วพอเป็น0ปุ๊บสมการข้อนี้คิดเลขไม่ได้ ถ้างั้นข้อนี้คำตอบ range ของพี่ก็จะมาแนวแนวหน้าตาคล้ายๆกันเลยคือ จำนวนจริงได้ทุกตัว ยกเว้นนี่คือลบนะยกเว้นคือ3ส่วน4ห้ามใช้ เพราะถ้าใช้เมื่อไหร่ข้อนี้จะคิดเลขไม่ได้ ถ้างั้นตอนนี้เอาตรงๆนะครับคือช่วงคำตอบของหนู โดเมนจะถูกบังคับว่าเป็นได้เลขทุกเลขยกเว้น-5 ส่วน 4ห้ามใส่ในสมการนี้ แล้วคำตอบที่หนูได้คือมันจะได้เลขทุกเลขยกเว้นเลขตัวเดียวคือ3ส่วน 4เป็นเรนจ์คำตอบ โอเคนะ เรื่องนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่เราจะเจอแน่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับจะอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์โดยเป็นสมการที่มีความเกี่ยวข้องโดยไม่มีข้อกำหนดหนูต้องเก็บให้หมดไม่ว่าจะเป็นจำนวนจริงอยู่ตรงไหนเก็บให้หมด นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับว่าข้อนี้น่าจะเป็นแนวทางในการ ทำให้ดูในเบื้องต้นได้ว่าลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมาลักษณะแบบนี้เราสามารถหาโดเมนและเลนจ์ของมันได้ทั้งหมดอย่างไรนะครับ